อ่ะพี่เป้ยขออัปเดตถึง
โหยิงเลย
คุณเป้ยมองตรงค่ะ อาการเป็นยังไงบ้างคะหมายถึงว่าความพร้อม
ก็ เดี๋ยวได้แป๊บนึง ค่ะก็ก็ ก็เป็นต่อมอะดีนอยด์แล้วก็ทอนซิลโตค่ะก็ กำลังจะเข้ารับการผ่าตัดจริงๆจะต้องผ่าตัดอาทิตย์หน้านี้แหละเพียงแต่ว่า ปาลินเขาเหมือน แก้วหูจะแตกอะค่ะ ก็เลยต้องรักษาไปก่อนก็เลยเลื่อนไปผ่าวันที่ สิบกว่า มันเชื่อมต่อกันนะคะ มันเชื่อมต่อกันแล้วมันก็ทำให้แก้วหูอักเสบอักเสบมาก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 จนมันจะแตกพอมันจะแตกเนี่ยมันรักษามันยังผ่าไม่ได้ ก็เลยต้องรักษาก่อนนิดนึงแล้วก็ค่อยผ่า
จริงๆก่อนหน้านี้มันเกิดจากอาการอะไรอะเป้ยที่เราสังเกตเห็นว่าลูกเราจะต้องได้รับการรักษา
คือคือเป้ยก็สังเกตว่าทำไมเขาหายใจแรง นั่งระบายสีก็หายใจแรง ก็ก็เลยเอ๊ะ คุยกับคุยกับคุณพ่อคุยกับทุกคนนะคะคุยกับผู้ใหญ่ทุกคนผู้ใหญ่ทุกคนก็บอกไม่มีอะไรแต่เราอ่ะด้วยความที่พี่โปรดเป็นมาก่อน สัญชาตญาณความเป็นแม่เนาะ พาไปตรวจดีกว่า ปรากฏว่าพอไปตรวจแล้วก็เอ็กซเรย์ก็พบว่า ก้อนไอ้ต่อมเนี้ยค่ะมันโตขนาด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งแบบน้องก็จะมีทางเดินหายใจแบบเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
อืม
รักษาไม่ได้คือต้องผ่าอย่างเดียว
อืม
จะปกติก็จะมีการกินยาพ่นยาเป็นไปตามขั้นตอนมีการทำ sleep test แต่อันนี้ไม่ต้องทำเลยค่ะ
อืม
หมอให้ผ่าเลย
แล้วระหว่างทางการใช้ชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างนอกจากหายใจติดขัดแล้ว
คือจริงๆปกติมากปกติจนทุกคนไม่ได้สงสัยว่า ทุกคนไม่ได้สงสัยว่าเออเป็นอะไร แต่เรา เฮ้ยมันไม่ใช่มันไม่ปกติ
โอเคโอเคโอเค
เออ
แล้ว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 พอเกิดเหตุการณ์เนี้ยเราก็พาลูกไปเช็ค
ก็พาไปเช็คก็ ก็ก็จริงๆด้วยอย่างที่เราคิด อย่างที่เราคิดแต่เราไม่ได้อยากให้เป็น
พอพอพอเราพอมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแล้วขั้นตอนต่อไปที่จะต้องทำคือ
ก็ก็หมอก็ให้ผ่าเลยค่ะอย่างปกติก็อย่างที่แจ้งไปก็จะมี อย่างโปรดเนี่ยก็จะมีการพ่นยา มีการทำ sleep test ก่อน อันนี้ก็ไม่ต้องทำเพราะว่ามันโตมาก คือมันส่งผลต่อสมองด้วยอะค่ะส่งผลต่อการเจริญเติบโต แต่ว่าการผ่าเนี่ยเป็นอะไรที่มันโอเคนะคะ คือ หลังจากที่โปรดเคยผ่ามาแล้วเราอะรู้อยู่แล้วว่า ผ่าผ่าออกไปอะมันโอเค
อืมอืมอืม
แต่ด้วยความที่เราอะ คือเห็นพี่โปรดแล้ว
อ่ะ
มันเจ็บแล้วก็ สิ่งที่กลัวที่สุดก็คือขั้นตอนการวางยา
แล้วด้วยความพร้อมของน้องเขาเป็นยังไงบ้าง
น้องสดใสคือน้องไม่รู้อะค่ะเพราะว่า เราบอกกับแค่น้องว่าคุณหมอจะเอาออกให้แล้วหลังจากนี้ ปาลินจะเป็นเด็กที่เข้มแข็งมากจากที่กินได้เยอะอยู่แล้วปาลินจะกินได้เยอะยิ่งขึ้น
เออ
แล้วก็ให้พี่โปรดเล่าค่ะเพราะพี่โปรดเขามีประสบการณ์มาก่อนก็ให้พี่โปรดเล่าพี่โปรดก็ว่า สบายมากนอนไม่รู้เรื่องเลย
เออ
เขาก็แบบไม่ได้กังวลอะไรและตัวเรา ก็ไม่ได้ทำความกังวลให้กับลูกให้เขาได้เห็น
อืมอืม
เราก็เราได้แต่คิดในใจได้แต่กังวลในใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า คือ มันก็แปลกอะเนาะ
เขาจะอ่ะ
มันมันเกิดหลักๆคือตอนแรกไปเข้าใจว่าเป็นกรรมพันธุ์หรือเปล่าเพราะว่าพี่โปรดก็เป็น แต่ว่าคือ สืบเนื่องน่าจะเป็นจากภูมิแพ้มากกว่าค่ะ ซึ่งเราก็ต้องจะต้องมีก่อนผ่าตัดน้องก็จะต้องมีการตรวจเลือดว่าสรุปว่าน้องแพ้อะไร หลังจากนี้ก็จะต้องแบบหลีกเลี่ยง
อย่างถ้าผ่าไปแล้วมันจะสามารถกลับมาเป็นได้อีกไหมหรือว่า
ตรงนี้ไม่น่านะคะไม่น่านะคะไม่แน่ใจเหมือนกันว่า
แล้วอย่างน้องอย่างโปรดนี่คือกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติแข็งแรง
ปกติเลยค่ะแล้วก็แข็งแรงมากแล้วก็กินดีแบบ happy ค่ะเพียงแต่ว่า
อ่า
ในในในก่อนจะถึงขั้นตอนนั้นนะเนาะ
อ่า
มันก็
อ่าแล้วในส่วนของเป้ยเองต้องขนาดไหนเพราะว่าที่เราโพสต์ไปหลายคนก็น้ำตาคลอตามเรา
คือมันคือสำหรับเป้ย เป้ยก็งงใจตัวเอง
อ่า
เป้ยก็แปลกเหมือนกันว่า อย่างอย่างถ้าเกิดมีเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับลูกเนี่ยหรือว่าใครจะมาทำร้ายลูกเนี่ยเราเนี่ยพร้อมที่จะเป็นแม่ที่แข็งแกร่งมากๆอ่ะ แต่พอเรื่องความเจ็บความป่วยของลูกอ่ะทำไมอยู่ๆเราอ่อน เออเราก็คิดแค่นี้ ทั้งๆที่ความเป็นจริงอ่ะเราควรจะเข้มแข็งมากที่สุดเพื่อที่เขาจะได้แบบ เหมือนกับมีที่ยึดเหนี่ยวเอออะไรอย่างเงี้ย ก็ก็พยายามพยายามแบบ คือคือทุกคนนะคะคุณป๊อปอะไรอย่างเงี้ยแนวผู้ชายอะเนาะเขาก็จะไม่ค่อยกังวล แต่เราอะเป็นคนที่ มันมีเหตุการณ์ที่เราจะต้องวางยาสลบให้ลูกเองอะค่ะ
อืม
เป็นคนกอดลูกไปที่เตียง แล้วจะต้องเป็นคนให้ลูกดมยา
อืม
ซึ่งอันนั้นน่ะแค่ของพี่โปรดอะ ถึงทุกวันนี้เราก็เจ็บปวดปวดหัวใจมากๆแล้ว แต่พอมา ต้องกลับมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้อีกอะ โอ๊ย
ถ้าจริงๆทำไมเราต้องทำเองเป้ย
เพราะว่าเด็กจะตกใจเพราะว่าทุกคนคือคนแปลกหน้าสำหรับเขาและในห้องมีแต่ไฟใหญ่ๆแล้วเขาต้องไปอยู่บนเตียงเขาจะไม่ยอมเขาจะแบบเหมือนไม่เชื่อไม่รู้จักอะค่ะเขาจะไม่ยอมเราเราไม่อยากให้มีการมัด
อ่าไม่อยากให้มีการขัดขืนหรือว่ามีมีการกลัว
เออเราจะต้องเป็นคนที่เหมือนกับเขาเชื่อใจเราที่สุดแล้วเราก็เป็นคนวางซึ่งตรงเนี้ย มันเป็นขั้นตอนการวางยาสลบแล้วเขายังเด็กมากอะค่ะซึ่งเราก็ค่อนข้างจะกังวล เรารู้แหละว่าทีมแพทย์อะเก่งแต่ใจคนเป็นแม่เนาะเออ
ใช้เวลาพักฟื้นนานไหมอะฝ่าจากน้องจะกลับมา
แล้วแต่อาการของเด็กเลยค่ะบางคนก็ สองวันวันหนึ่งอะไรก็ตามแต่แต่อย่างพี่โปรดเนี่ย ก็อาทิตย์กว่าๆแล้วแต่เด็กแล้วแต่เด็กเลยค่ะ
อืม
เออก็ก็ภาวนาว่า ก็ภาวนา ก็ภาวนา เออก็ คือ ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ คือถ้าคิดว่า อยากเป็นแทนได้ไหม ไม่อยากให้ น้องปวดหูมากค่ะเออปวดหู อะไรนะ แล้วแต่อาการอ๋อ ตรงนี้ก็คือทานยาแก้อักเสบไป แล้วก็พ่นยาไป คุณหมอว่าอาทิตย์หนึ่งน่าจะโอเคแล้วเพราะว่าถ้าเกิดเว้นเกินจากเนี้ยกลัวเชื้อโรคเข้าไปอีกเพราะต่อมต่อมเขามันมันโตมากไงคะเลยต้องรีบผ่า โอเคขอบคุณขอโทษนะ ขอโทษค่ะขอบคุณนะคะ